สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อะไรเนี่ย เล่นอะไรกันวะ พบกับเคอร์บี้นั่นเอง นี่ลืมเปิดคลิปก็เลยมาเปิดตั้งแต่กลาง map ไม่ใช่กลาง map ก็ ฮะ สไลด์โดนแกด้วยผีบ้า มันคือมันมันก็ไม่ใช่ว่ากลาง map นะมันคือแบบ มันคือแบบมันคือแบบกำลังเริ่มใช่ พูดแรงกูอะ คือพวกเองก็ไม่ต้องไม่ต้อง ที่ไม่พูดไม่ใช่เพราะกลัว <laughs> พูดจริงนะไม่เอา มานี่มามาเนี่ย no มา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 ฉันวิ่งสู้วิ่งสู้วิ่งสู้นะคะ มามา เห็นอย่างนี้ฉันก็สู้นะ เออมันคือตัวอะไรอ่ะมันคือตัวอะไรอ่ะมันคือตัวอะไรอ่ะ ฉันอยากได้ อ้า อ้า กดอะไรวะ กดนั่นอะ กดออกอะกดอะไร ให้ฉันตายเดี๋ยวนี้ ให้ฉันตาย ให้ให้ฉันตายเดี๋ยวนี้ ต้องทำยังไงให้มันอันนี้วะ เนี่ยมันเมื่อกี้ทำไมมันถึงบินนะ อ่ะ ได้อย่างเงี้ยทำไมมันมันมันถึงช้าอ่ะมีคำถามแค่นี้เลย แล้วทำไมกูถึงรอดแค่นั้นเลย แล้วก็มีอะไรด้วยตรงนี้ตอนแรกก็คิดว่าแบบมันน่ารักดีอะไรเงี้ย เอ้ยฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า น่าน่ารักที่สุด เอาไป นาย ขอหน่อย วิอยากได้บอมมากกว่า ไม่ทันละมาขนาดนี้ละ สู้บอสสู้บอส เดี๋ยวก็ไม่ก็ไม่รู้ว่าต้องสองตัวนะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้เอาบอมมาดีกว่า คือไงฉันต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งเหรอ ถ้ามันต้องเลือกอยู่แล้วอะ เครียดมากเมื่อกี้ คืออะไรของฉันวะฉันต้องการอะไรฉันจะทำอะไร นี่คืออะไรอะไรอีก นี่จะมาพ่นใส่ฉันได้อีกเหรอ ฮะ หรือมันคือฟันเฟืองวะ เอาละ เอาแล้วไง มันมี มันมีสุดขอบโลกปะเนี่ยอ๋อ <laughs> เป็นแบบที่คิดไว้ มันเป็นไปตามที่ฉันคิดไว้ ยังไงล่ะ อุ้ย ต้องเจอกับน้องไฟอีกเหรอใช่ไหมน้องไฟ อุ้ย เป็นต้องตัวนี้เหรอ ทำไมกันทำไมเป็นบีม ไทยอ่ะ อ๋อ กี่ปุ่มเนี่ย โอ้ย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 ไอ้บ้าไอ้สลีปไอ้สลีปไอ้สลีป สลีปสลีป หมดยัง ฮะ ทำไมอ่ะทำไมไม่ได้อ่ะ อ๋อเหลือตรงนี้แน่เลยเมื่อกี้ลืม นี่ไงหมดแล้วหมดแล้ว นี่มันคือคไดพิเศษอ๋อคไดแบบมี มีอะไรให้เก็บ นี่ทำไงอ่ะแล้วก็ต่อยมัน อุ้ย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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อย่าทำร้ายน้อง What the fuck โอ้เราจะ คือตอนเนี้ย มือเรามันพันกันอะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเค นี่สิ เมื่อกี้เรากดปุ่มแบบสองปุ่มพร้อมกันอะ มันเลยแบบไปมั่ว เย้ อุ้ย ไม่เอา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  จริงๆมันก็มีที่ปลอดภัยให้อยู่ทำไมไม่อยู่วะ เนี่ยมันไปเองนะ เนี่ยมันก็ไปเอง แบบเรากดปุ่มไหนไว้เฉยๆอะ หมายถึงว่าเรากดไปแบบคลิกนึง มันต้องอย่างนี้สิใช่ไหม มันต้องแบบจับจังหวะ จับ แบบพอดีกับจังหวะ เออ โอ้โห แล้วประเด็นคือแบบจะหมดแล้วอะ พลังอะ พลังจะหมดแล้วอะ ถ้าเกิดแบบช้ากว่านี้อีกนิดนึงนะ หายพอดี อืม ลืมไปเลย จะกินน้ำ คงต้องไปตามทางมัน เราจะไม่ดื้อละ เพราะมัน เพราะมัน โอ๊ย อีบ้า ขนาดมาตามทาง แกทำให้ฉันดูแย่ว่ะ โอ๊ย ไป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 ดิ ไอ้หนามบ้า ฉันไม่ชอบแกที่สุดเลย ฉันเกลียดแกพอๆกับไอ้ปลาใหญ่ เพราะว่าแก ตีแล้วมันก็ไม่ไม่หายอ่ะ เขาวงกตเหรอ เผลอๆเนี่ย ยอมโดน เอ้ย ไม่ได้ <laughs> คือจะจะหันไปอีกทางนึงแล้วก็ดูดอะ โอ้ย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 ปล่อยปล่อยอากาศ อ่ามีให้เลือกละ มี อะไรอะค้อนเหรอ ไม่เคยใช้ค้อนแบบ อืม พูดถึงว่าถ้าค้อนเอา spear spear ดีกว่า เอาน้องหอกดีกว่า แล้วใครจะไปรู้ว่ามันอยู่ในน้ำว่า มานี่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  โอ้ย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  โอ้โหหายไปละ โอ้ยทำไมมันมาด้านหลังได้ทำไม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 กัน โอ้โหมันดูดไม่ได้เลยนี่หว่าทำไมอ่ะ มาดิ มาดิ โอ้โหพลาดอีก แช่เลย ทำยังไงเราจะตีมันยังไงได้อีกอะเราตีมันไม่ได้อะ มานี่ดิมานี่ปล่อยอะไรมาอีกก็ได้เร็วๆ โอ้โหมันดูดได้แค่สองลูกแล้วประเด็นคือมันปามาตั้งห้า ตืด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 โอ้ ทุกคน เราขอโทษ แต่ว่านะ เสียเวลาว่ะ เสียเวลา ยิงมาหาบ้านมึงสามลูก ใครที่ไหนเขายิงกัน มามาทำไมมาทำไม มาทำไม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  มาทำไม เออไปเถอะ ตาย ตายพวกแก ตายไปเถอะ เฮ้ย ปล่อยลม มา มาดิ มาดิ โอ้โห มันได้แค่ ทำไมมันมันแตกง่ายกว่าเดิมอีกอ่ะ โอ้โห หลบแบบดิจิตอลเหรอ ตรงนี้มันโดนปะ โอ้โห แกจะรังแกฉันเกินไปแล้วนะ
A few moments later.
เฮ้ย เอาจริงนะ เหนื่อย เหนื่อยแบบเหนื่อย เหนื่อยชิบ ตืด เหนื่อยแบบเหนื่อยชิบ ชิบ พี่ชาย ฉันเหนื่อย เหนื่อยเหลือเกินนะ พี่ชาย พี่พี่ชาย ฉันเหนื่อย เหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยเหลือเกิน ไม่ไหวแล้ว คลิปนี้ อันเดียวพอแล้ว ตายแล้ว จะตัดให้สั้นๆที่สุดนะคะ <sighs> นอนตกหมอนแล้วฉันจะมาเล่นเคอร์บี้อีก ไม่ ไม่ได้ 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 จ้า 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 โอเค โอเค เจอกันใหม่ part หน้านะคะ ไม่ไหวแล้ว ปวดคอ บ๊ายบาย